สิบห้านาทีไปใต้เงื่อนไขนะครับนะวันนี้เงินไม่ต้องไปถึงเรื่องเงินวันนี้เราถือเป็นการ show off เก็บแล้วยังไงจากซ้ายไปขวาชุดดำนะครับก็เป็นของฝั่งของสิงห์น้อยนะภายใต้การคุมทีมของอดีตราชมกรนั่นเองอาจารย์สิขอนบางคุดฮะวันนี้ขอบคุณทีมงานสตาฟด้วยแล้วก็วันนี้ขอบคุณผู้ปกครองด้วยในส่วนของบวรมาในชุดเสื้อสีม่วงครับบุกจากขวาไปซ้ายฮะภายใต้การควบคุมทีมของอาจารย์อัศวรรณอัศวินนะอาจารย์แมวเนาะเก็บได้ขวามีไหลมาอื้ออื้อถอยหลังมาแต่งนิดหนึ่งตั้งป้อมและจังดึงจังหวะสวยมีตัวสองคนซ้อนซ้อนกันอยู่เก็บได้สวยผิวผิวและจ่ายมาด้านในพลิกเข้าหาเหลี่ยมหาช่องกดที่นี่ก็ผ่านอ้าลูกมองอย่างถามว่าเองตั้งใจบอกหรือเปล่าวะเนี่ย
เบอร์อะไรลูกเบอร์อะไรลูกเบอร์อะไรเตะข้าวครับเบอร์อะไรยกมือด้วยยกมือด้วย
โอ้โหเบอร์หนึ่งร้อยบาทนะฮะโอ้โห
เบอร์อะไรเอ่ยเบอร์อะไรมองไม่เห็น
หนึ่งร้อยบาท มีปากกา
หันหลังเบอร์แปดค่ะ
เบอร์แปดนะฮะโอ้ยสิ่งน้อยฮะ
เบอร์แปด หนึ่งร้อยบาทได้ไปแล้ว
โอ้ ย
ไม่ใช่เบอร์สี่สิบสี่สิ
เบอร์สี่สี่
ใช่เบอร์สี่สิบสี่ไหม
เบอร์อะไรลูกอ้าว
อ่ะเบอร์แปดเบอร์แปด
ไอ้ทางนี้สี่สี่ไอ้ทางแปด
เออเบอร์แปด
ชัด สี่สี่อ่ะ
สี่สี่ค่ะเบอร์สี่สี่
เออ บวกกันเป็นแปดเออใช่ ปุญปุญญภูว่องจริงไวเออไวจริงๆ
อ่า โอ้โห
ไม่ทันแล้วลูกจ๋าถอยหลังกลับไปปักหลักเออมาเต็มที่แรงหนักในเกมลูกบอล Academy ก็เป็นบอลระบบค่อนข้างที่จะเป็นนะครับเป็นนะครับ
อุ๊ย
basic ทักษะต่างๆนะรูปแบบเกมนะกำลังจะไปสู่ในการต่อยอดนะครับนี่ดึงจังหวะบอลอยู่เท้าไปหน้าไม่ได้เซตบอลกองหลังเอาจังหวะโดนเพชรสูงออกข้างนะตัวตัวเชื่อมไปช่วยแบ็กซ้ายสวิงออกด้านข้างจับแล้วพลิกพลิกแล้วจิ้มจังหวะนี้ไม่บอลไม่ทันนะวันนี้ผู้สินก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ตุ๊กอาจารย์ขาวฝั่งนู้นนะวันนี้เป็นอาจารย์เบียร์ขอบคุณมากๆนะที่มาช่วยทางพอนะหนึ่งประตูศูนย์ครับเกมต่อไปก็คงจะเป็นบวรที่จะต้องเข้าสู่บรรยากาศของเกมบุกให้ได้เก็บได้บวรเอาละครับแทงเอามาทางซ้ายมองเอาเข้าไปกระบอกได้ไหมเจอเบียดสูสีโอเคแฟชั่นตัดเข้าไปในโดนดักได้เอาทำชิงหนึ่งสองได้ไหมไปห้าเข้ามาเบาไม่มีลีลาไม่มีเลี้ยงนี่ระบบออกข้างเป็นไงระบบเอาครับได้ตามเส้นทันไม่รู้จ่าข้างหน้ามีโอเวอร์แลปขึ้นมาจังหวะสุดซอยและตะวันเข้าไปที่หน้าประตูเอาใจเลยไปนิดเดียวนะผู้ชมเอาตามไปเก็บงานเก็บได้มาเคาะเคาะแล้วมองดึงจังหวะรอตัว
เอ้ย เอ้ย
support ยกเข้าไปที่หน้าตู้
เอ้ยประ
นี่
ประตูมีของอีกเปล่า
นี่ชื่อน่ารักด้วยนะฮะประตูนะฮะกฤษณนนท์นะฮะแพรวสกุลนันหรือว่าเจ้าปาวานนะฮะโอ้โหเนี่ยปาวานแล้วลูกจ๋าเอออย่าปลอมอย่าเป็นปลาหมอคางดำนะลูกนะฮะปาวานเออไม่งั้นโดนเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้โหมาสร้างความปัญหาเรื่องของเอ่อเรื่องของสัตว์น้ำของเรานะปลาหมอคางดำนี่โค้ชแมวนะครับนี่นู่นนี่นั่นนู่นนะครับสเกลเกมสเกลสเกลไปในตัวเก็บได้ยังไง เอาละในช่วงถูกบีบแล้วก็ยกข้ามมาลูกนี้ได้จังหวะเกมบุกทำงานคืนหลังขึ้นไปหน้าไม่ได้เท่าไหร่ตั้งหลักตั้งป้อมปืนใหญ่เรียกพี่อาไปจีเรียกพ่อไม่ได้เบาไปแผ่วเบาจังหวะตอนดักไม่ได้สองเอาเลยครับไม่ยอมมีโต้มีเทียกับบอลตรงกลางห้องเครื่อง
เอ้ย
มิดฟิลด์ปริ้นออกมาแถบสองเปิดมาอื้อหือเล่นลูกจากไม่เป็นไรค่อยๆปรับค่อยๆปรุงเออจังหวะแรกสองเนี่ยสามอาจจะพลาดจังหวะสี่น่าจะเข้าทางแล้วในทุ่มละลูกจ๋าห้าสิบสามนะพงศธรศรีสุวรรณ วันนี้กัปตันทีมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับได้รับไปวางใจให้เป็นกัปตันทีมน่าจะเป็นนภัสเสนแก้ว นี่วันนี้โค้ช สิงห์ขอนมังคุดอดีตราชมกรอาลีของเรา นี่เรียกว่าต่อยอดให้กับเด็กๆเอาละครับขอบคุณนะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันอะไรนะครับจานเบียร์อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเอาละที่ให้เป็นด้านฝั่งของบอลนะได้เล่นในจังหวะนี้ลูก
ค่ะ
อย่างหนึ่งหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะท่านผู้ชมที่เดินทางมาถึงเขาต้อนรับให้สิงห์น้อยในชุดดำบุกจากซ้ายขวาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน จากหมายเลขสิบสี่นะเจ้า
หมายเลขสิบสี่
หนูบุญยภูว่องไวจริงบอลทุ่มเอาละครับจะขอลูกสองครึ่งครึ่งเอาฮะกองหลังก็คงจะไม่ยอมเป็นแน่แท้เก็บได้หาดึงฝามีรอรอและไปจิ้มตัวใกล้เป่าไปลูกจ๋าเอาละครับไปแดบเอาละกระท่อนกระแท่นแต่ก็ไปได้จับจับและเล่นจังหวะไม่เยอะฮะนี่เด็กนะฮะนี่ไม่ต้องมาลากเลี้ยงเหมือนพ่อเลี้ยงเอาละเว้ยลูกนี้เคลียร์เคลียร์ขาดได้ไหมต้องการเก็บได้ไอ้คอยขอออกมาแต่มันอยู่หน้าบ้านลูกและเปิดสาดบอลยาวขึ้นมาแถวสองเขาเก็บได้เก็บได้แล้วเคาะลูกนี้ว่ายังไงนี่ โอ้โหมันยกมือด้วยกลัวจะอาจารย์ได้เปล่า ไอ้พวกกันนี้ เอาละครับเซตพีครับฟรีคิกฟังเสียงฟังเสียงดูสัญญาณดูจังหวะการถอย อ่าเซฟหน้าเซฟหนูเอาละครับฟรีคิกของกระด้างซิกน้อย กำลังค้นหาลูกต่อไปนะครับนี่บอลระบบบอลคำว่า academy เนี่ยมันจะมันจะดีกว่ามันจะเหนือกว่านะครับ แต่ที่บ้านผมเนี่ยบอลวัดเลยฮะ ถ้าเชิญ academy ตายครับยิงเป็นกระสอบอุ้ยพระพี่ฮุปันไปไกล คาน
เอ้ย
คาน วิคานเซฟ มันคานจับระหว่างลูกยังไงบีบแสนบิดปลิ้นปลิ้นแล้วยังไงเอาแล้วว่าระเบิดเป่าวอนเป่าวอนมีโต้ไม่เถียงเออไม่สู้เราจะรู้ว่าแพ้ปิดออกไปอาจารย์ครับว่าไปทางโน้นลูกจ๋า วันนี้ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ให้หวังว่าวันนี้น่าจะแน่นนะฮะไปกับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี ของคู่แรก นะอยู่กันยาวๆนะครับและพรุ่งนี้นะท่านนายกบอกว่ามีหินกองคอมโบนะฮะเอาละครับเก็บได้พัวพันกันดูอยู่ และดึงจังหวะจังหวะห้าสิบปริ้นออกมาเอาละเว้ยสิงห์น้อยในจังหวะสวนขึ้นมาไม่ยอมก็บอลพยายามจะทวงประตูคืน กองบอลอยู่กับสิงห์น้อยขึ้นหน้าไม่ได้ขึ้นหลังดีไซน์เก่งเข้าไปลูกจ๋าโดดเพชรและเพชรออกข้างกับตันทีมนี่นิ่งนิ่งให้แม้หนึ่งสองนี่นี่นี่บอลบอล academy นะฮะเห็นไหมจับพึ่ง ปั๊บมองไปได้ไปไปไม่ได้ให้ให้ลูกนี้แรงไปลูกจ๋าไม่ว่ากันลูกเออนั่นมีจังหวะขอโทษขอโพยแม่เหมาะฮะ มั่นใจนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เด็กๆของบ้านไร่ก็คงจะได้มาดูบรรยากาศดูแบบอย่างดูไอดอลจากพี่ๆไปก่อน ข้างหน้าเดี๋ยวเชื่อว่ามันต้องมีแน่นอนบ้านไร่อะคาเดมี่นะน้องๆคุยกันแล้วนะสองรางวัลกับพี่เก็บได้เติมขึ้นมาครับห้าสิบสามแทงออกมาในเส้นมาบอลบุกเนี่ยจมูกทางเส้นขวานะทางกาฝาดึงจังหวะเอ้าไอ้หนุ่ยน้องคล่องเหลือเกินนะอื้อหือชมว่ามันเตะออกเลย <laughs> เบอร์อะไรเนาะตาลุงมองก็จะไม่เห็นนะ เบอร์อะไรเนาะ เบอร์สิบเอ็ดใช่ไหมก็พระเจ้ากรพัทระเอี่ยมงามแต่ลูกเปลี่ยนจุดห้าสามเติมแต่ต้องกดไปไหนแล้วลูกตัดสินใจยิงแล้วกันพงศธรศรีสุวรรณ อ่าแล้วตีรถเปล่ากลับลูกในจังหวะนี้น่าจะมีจังหวะทัดบอลเปล่าตาทัดได้เตะมุมต่อลูก ได้เป็นลูกของฝั่งนะครับของทางด้านสิงห์น้อย อ่าพนำอยู่ที่หนึ่งประตูศูนย์นะมาห้าสิบสามเขาเล่นเองครับพงศธรพงศธรทับมาทับขวาเล่นเปลี่ยนจุดเป็นจุดอ่ะบอลลั่นลั่นแล้วจังหวะจะพลาดแล้วระวังคืนอ่าครับพงศธรยึกยักตัดเข้ามาด้านในตัวเติมมาอ่าก็ต้องข้างไปกับบอลที่สวยมีจังหวะลื่นผู้สิบอกว่าพี่บอลเล่นต่อครึ่งครึ่งจิ้มตัดเทปฮ่า นี่ตาหวานตาหวานไปลูกจ๋า แหมชื่อน่ารักตาหวาน นี่ นู่นแล้วครับ สวนยาวมาเอาละครับ ยังแกะขึ้นไปไม่ได้ตอนนี้ตั้งรับกันอยู่นะบวรนะตอนนี้สอบทดสอบเกมรับกันอยู่บอลขึ้นไปที่หมายเลขยี่สิบน่าจะเป็นยศกรเรืองโรจน์โอ้โหลูกนี้มายิงสวนตะวันนะ มามันเป็นเหลี่ยมนอกซะก่อนนะไม่งั้นเหลี่ยมในแล้วยุ่งแล้วลูกสองมาแต่ว่าห้าห้าสิบจิ้มเอาแล้วครับบวรจะตั้งรับอยู่นานไม่ได้ต้องมีโต้มีเทียงข้างหน้าไม่งานยังไม่มาข้างหน้าหกสิบหกก็คงจะทิ้งให้ตัวหน้าตัวเป้าหกสิบหกก็เป็นทางด้านมากัส นี่โชคกุลพัฒนานี่ชื่อมากัสเออถ้าชื่อเล่นนะก็พากง่ายกว่า ชื่อจริงนามสกุลพอจะสะกดได้เออฝั่งนี้มีชื่อเล่นมาให้ลุงด้วย thank you thank you นะฝั่งของบวร เอาละฮะจังหวะนี้ครับเป็นบวรได้ทุ่มตอนนี้เกมบุกก็เริ่มจะวือหวาวือปับขึ้นมาบ้างเก็บได้ลั่นออกลูกจ๋าบอลทุ่มกับหมายเลขเจ็ดก็เป็นทางด้านพีทฮะ นี่ในตำแหน่งของเกมรุกกองหน้าเอาละจะได้บอลทุ่มบวร เอาครับเริ่มจะเซตระบบได้มีโต้ไปเถียงเริ่มกลับสู่เกมของเองตัวเองได้บ้างแล้วกองหน้าคนเดียวแม่บอลมันเหินข้ามตัวครับเลี้ยงไปที่ปาวานปาวานพุทจุดพุทโดขึ้นมา เอาครับพยายามจะเก็บจังหวะสองเป็นของใครดึงดึงและขึงขึงเลยให้บอลลดไปกองหลังแต่งได้ดึงแล้วพลิกพลิกออกมาได้ข้างเอ้าครับขึ้นหน้าไม่ได้ก็ขึ้นหลังกองหลังแบ็กซ้ายเอาละครับย้ายออกมาด้านในเก็บได้ว่ายังไงกับตันทีกำลังจะโดดเล่นงานเบียดและบังบังและมองมองแล้วจะให้สวยงามตัวแต่จะมาข้างหน้ายังมีหนึ่งยังไปได้สวยเกมลุก ใส่เข้ามาที่ด้านในกองหลังเคลียร์มาเอาละว่าเราเว้ยบอลเริ่มสู้แล้วเว้ยไปเจ็บให้ไม่จังหวะนี้ดมดักเอสกอตบอลทุ่มละจ่าลูกเอาดีก่อนน้องพิษหยุดก่อนลูกฟังอาจารย์เบียร์ เอออ่ะน่าจะมีจังหวะปะทะนิดนึงอ่ะอาจารย์เด็กก็ไปบอกอ่ะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ลูกเออวันนี้หนูกำลังหาประสบการณ์นะลูกนะ วันนี้หนูได้รับโอกาสแล้วแหละเออคนเรามันต้องได้รับโอกาสเออวันนี้พลาดวันต่อไปมันน่าจะดีขึ้นเอออย่าท้ออย่างเดียวลูกนะกินสปอนเซอร์ได้อย่ากินลูกท้อลูกออกข้างไปลูก เออวันนี้คนแน่นเว้ยแม่ค้าบอกวันนี้กูฟันแล้วมึง สามวันวันละหมื่นเก็บได้พลิกแล้วเก็บต่อไปต่อเย้ยแรงไปหน่อยลูก
อืม
มาคู่นี้ ดูมันว่าสิงห์น้อยจะอาจครอบครองบอลแล้วก็มีสกอร์ขึ้นนำไปก่อนแต่ดูขณะนี้โค้ชทางด้านโค้ชอัศวินนะกำลังที่จะปรับจูนของ ลูกทีมนะกำลังสเกลเกมนะช็อตต่อช็อตเก็บได้ตอนนี้เริ่มมีโต้มีเถียงแล้วเก็บมาบอลจังหวะปีนควบกันมาเขาดักไว้ได้ก่อนโดยห้าสิบสามพงศธรตัดเข้ามาด้านในเก็บออกมาสวนไปทีจับจังหวะดึงขึ้นกระพลิกผู้สินบอกที่บอลอย่างเดียวที่บอลอย่างที่ตูดแม่นี่มองหน้า <laughs> นี่มองหน้าเว้ย ดูเพื่อนว่ามันจะหล่อเหมือนกูไหมเก็บได้ลูกดูจังหวะเอามาชิงไหวชิงพริบชิงเหลี่ยมนะชิง อ่า สเกลบอลโอเคเห็นไหมตาดูฟังฟังกรรมการลูกนั่นคือฟุตบอลในอนาคตที่ดีลูกนะนี่หนูที่ลุงวอดูเนี่ยหนูเล่น ตามเกมของโค้ชสร้างไว้ดีไซน์ไว้ยังไงลูกโดนบีบสองยกไปตามช่องสวยแหวกดีเอาไปต่อแล้วเฮ้ยหมายเลขห้าอ่าพยัดไฟอภิมุก สามพวงบุญโอ้โหสามพวงบุญไอ้กองหน้าแม่ตัวเล็กไปหน่อยแต่ต้องใจใหญ่นะลูกนะเออเป็นด้านธัญกิจนะกลกลพิษ อ่าอาผิดขออภัย เออกินข้าวนะมึงหนึ่งร้อยไอ้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยไปแล้วนี่พอ
แม่เบอร์แปด
จ่ายยัง
เดี๋ยวพอจะจ่าย
อ่าเดี๋ยวให้พักก่อนแล้วมารับสดๆเลยทุ่มลูกอ้าวหัวกระเท้าอ้าวเกี่ยวเกี่ยวได้โดนดักไม่ได้อ้าวครับบวรตอนนี้ พยายามที่จะกดดันอย่างหนักหน่วงมาดึงขึงแล้วคล้องอ้าวแล้วแต่บอลลั่นออกเป็นบอลทุ่มของทางด้านสิงห์น้อยฮะ นี่ เดี๋ยวคู่ต่อไปนะฮะมาแล้วก็ขอต้อนรับฮะท่าสนุนกับทางด้านทีมโปคู่ส่วนคู่ พิเศษที่พอเป็นห่วงก็คือทีมโอดิโอกับทีมฟันโอปิดเบรกกุสายออสตาบ้านไร่กับทีมของอู่เรือครับบิ๊กแมตช์ครับโอ้โหบอลทุ่มมาลูก ยังดึงประตูต่อสู้แล้วต้องไปชมมาสีม่วงตามหลังอยู่ครับในแบรนด์ของ บวรAcademyตรงกลางเก็บดึงจังหวะสองเคาะเบาโดนโต้มาบอลโด่งเล่นระบาดกองหลังสูงยาวเข่าดีโดนเคลียร์ออกมาได้ตามเก็บจังหวะนี้แล้วบอลลั่นเอาละครับเปิดเจ็ดไม่ทัน ดันกลับมาอีกทีเอาละหกสิบหกได้แล้วดึงดึงไอพีมานี่บอกมันต้องมีทีเด็ดไม่งั้นไม่ถูกส่งเข้าไปเอาละเว้ยบอลแต่ลูกเยอะมาจังหวะนี้มาใช้เวลาเยอะไปหน่อยโดนตัดเอาไปได้เอาละมองเบอร์ห้ายังไงประหยัดไฟอภิมุกอภิมุกให้ตัวโฉกขึ้นมาหมายเลขสิบเอ็ดเป็นร่างกรพัฒน์เออเนี่ยคล้องคล้องสายป่าล็อกล็อกกระถึงถึงแล้วหมุนหมุนแล้วโดนเปล่าแล้วยังเอาตัวรอดไปได้บอลล็อกเอาไปก่อนลูกเป็นลูกตั้งเตะได้ขึ้นมา ไอ้ฝั่งน้องเขามีงานบวชใช่ไหมพอ
ไม่เขาซ้อม
อ๋อที่สองอ๋อที่ว่ามีงานที่ว่าจัดงานใหญ่อลังการ
ซ้อมกลองยาว ไม่ไม่ไม่เป็นชมรมเขาซ้อมทุกวัน
อ๋อที่ซ้อมทุกวัน เออผมว่าจะมี
บ้านไร่มีอะไรดีๆเยอะนะ
เลิกอุ้ย
อืม
ต้องค้นหาเอ้าเก็บได้เก็บได้แล้วพลิกไปแล้วลูกจ๋าใหม่เล่โอ้ เอาละครับ อย่าเสียลูกสองแล้วแรกต้องการสู้เกมเอาละครับดันไปต่อครับเอาละครับไม่ยอมเหมือนกันครับบอลต้องการเปลี่ยนลูกที่โอเค อ่าไปเก็บจังหวะ ของยศกร ยศกรบอลมาด้านข้างตัดเข้ามาจังหวะยังได้บอลวัดออกมาไม่มีใครประตูเอาเลยครับมา
โอ้โห
ถือว่าจะทำได้ดีครับยังไม่พลาด
พี่วอ
บอลครับปาวัน
ประตูเขาเหมือนเนื้อนมไข่เลยนะ
อ่าใช่ดูแลดีอ่าสมุดเอ้ยไอ้ฮะปาวัน
โอ้
ให้ดีนะลูก
กำลังชมว่าเนื้อนมไข่พอดี
ปลาวานจะเป็นปลาหมอทอง
เอ อ
คางดำนะลูก
<laughs> เกือบเจอปลาหมอคางดำแล้วไหมอะ
โอ้ต้องชื่นชมเล่นดีลูกนะเล่นดี
เออ
เอาละครับเห็นแล้ววัตถุดิบในอนาคตของราชลีนั้นต้องมีนักฟุตบอลชุดนี้อนาคตไม่สโมสรก็ทีมชาติแล้วว่าละเว้ยเก็บได้แล้วว่าป้าโดนผู้พันสิงห์เข้ามาด้านในนี่ครับ สายมาเอาละเคาะสั้นสั้นซ้ายหนีขวารอล็อกเข้าซ้ายจิ้มเข้าไปลึกไปกองหลังไม่เอา
เอ้ ย
เอาละครับนี่โอ้
โอ้โห
ยระวังลูกจ๋าเออเออ
เบอร์ห้าห้านี้อายุห้าขวบก่อนไม่รู้
เออ เออไม่รู้ว่าในสนามคือไต่ต้องมาครับเนี่ย นักรบนะย่อมมีบาดแผลครับ เออ อ่ะ ก็เปลี่ยนก็ส่งสัญญาณนะลูกนะเอออ่ะ หนูชื่อว่าหนูว่ามืออาชีพนะเดินสายบ่อยๆไปกับโค้ชและก็พ่อแม่ผู้ปกครองยังสกอร์เดียวกันอยู่ฮะ บอลคู่พิเศษวันนี้ถือว่าเป็นบอลเรียกแขก เดี๋ยวไปทน จุดม่วงตามหลังครับเป็นด้านบวร Academy เอาละบวรสาดบอลขึ้นไปเกมรับค่อนข้างที่จะเหนื่อยฮะแต่ก็ยังไม่เสียลูกสองฮะบอลออกข้างไปควบตามไปเก็บงานอีกทีก็หมายเลขแปดครับทางด้านเจ้าโมเดล นี่พระรุณภูริศนะ เดี๋ยวลุงเขาอ่านชื่อได้ดีกว่า เออโมจะสะกดนะลิ้นพันกันหมดเลย พอดูแลดีซะด้วยนะอ่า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 เคลียร์ไม่ขาดบอลตะภาพหายโอ้โห แล้วแล้ว
โอ้โห เบอร์อะไรลูก เบอร์อะไรหันหลังด้วยลูกหันหลังด้วยครับ
หันหลังลูก เออมีอะไร
สี่สิบสี่อีกแล้วจ่ายอีกร้อยหนึ่ง
โอ้
สี่สี่ได้สองร้อยบาทแล้ว
ยว่อง นามสกุลชื่ออะไรรู้ไหม
เออ
ว่องจริงไหว
ว่องจริงไว
เออชื่อปุณย
โอ
ภู ว่อง้จริงไหว
เออ
ไวจริงวิ
<laughs> จะว่องว่องไวก็ไม่ใช่ต้องว่องจริงไว
เออ เออเอาละครับจิกยักยึกยักหาลูกสามลูกเราสองลูกแล้วบวรหมดเวลาลูกจ๋า
หมดเวลา